โอเคค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับโมจิเหมือนเดิมวันนี้ก็จะมารวบรวมสกินของ Dimension Breaker ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าสกินไหนเนี่ยมีเอฟเฟกต์ที่สวยงามที่สุดนะแล้วก็สกินของ Dimension Breaker ก็จะมีทั้ง สี่ สกินนะ ก็จะเป็น Lauriel แล้วก็ Violet แล้วก็จะเป็น Telannas แล้วก็ Nakroth นั่นเอง ใครที่ชื่นชอบสกินไหนก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่โมเดลสกินของ Lauriel เลยนะ นี่ เปิดตัวอย่างอลังการ
いつの日か
และสกินต่อไปเป็นสกินของนาคอสนั่นเอง
あなたたちも。
สำหรับสกินของนาคอสเนี่ยก็จะหล่อเท่มากๆเลยนะ ส่วนตัวโมจิก็ชอบนะ แต่ตอนนี้กำลังฝึกเล่นอยู่ เล่นไม่เป็นก็พยายามจะฝึกเล่นให้เป็นนะ อุตส่าห์ซื้อมาแล้วนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปเลย เป็นสกินของเทลอนาร์นั่นเอง
今度は私があなたを守るわ。
สำหรับสกินของเทลนะก็ถือว่าโอเค แล้วก็ชอบเล่นสกินนี้ที่สุดเลยนะสำหรับเทล โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินของไวโอเลตกันนะ
すべて私が守ってみせる。
สำหรับสกินของไวโอเลตก็โอเคนะ ส่วนตัวโมจิก็ชอบนำสกินของไวโอเลตสกินเนี้ยไปลง rank นะ เพราะป้อมของไวโอเลตเนี่ยสวยงามมากๆนั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกรักของ จี เอ็ม ด้วยเหมือนกันนะ จึงมีสกินมากมายก่ายกองนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสกินแต่ละสกินให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าเอฟเฟกต์สกิลของสกินไหนเนี่ยจะสวยงามที่สุดนั่นเอง และสกินนี้เป็นสกิน Dimension Breaker ของ Lauriel นั่นเองนะ ก็จะเปลี่ยนป้อมใหญ่นั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้เลย เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยงาม และการโจมตีธรรมดาของ Lauriel เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์สีแดงออกไปปนสีส้มประมาณนี้นะ และสกิลที่หนึ่งก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย นี่ ก็เอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีแดงประมาณนี้เลย เวลาเล่น mage ส่วนตัวโมจิก็ชอบสกินนี้มากๆเลยนะ นี่เอฟเฟกต์ถือว่าสวยงามเลยตั้งแต่ทางเกมแก้บั๊กมาก็นำ Lauriel ไปลง rank และเล่นบ่อยมากเลยนะ และสกิลที่สองนี่ก็จะประมาณนี้เลย เมื่อพุ่งไปข้างหน้าก็จะมีเอฟเฟกต์สีส้มปนสีแดงออกมาประมาณนี้นั่นเอง ส่วน ulti ของ Lauriel นี่นะ นี่เอฟเฟกต์เป็นสีม่วงชอบสกินนี้มากๆ แล้วก็ชอบเอฟเฟกต์สกิลนี้มากๆเลยนะ ดูดิ นี่ ดูแบบอลังการมากๆเลยนะ ด อีกครั้ง นี่ ชอบมากๆเลยสำหรับ skin นี้นะ
噛み砕く
ใครที่ชื่นชอบ skin ไหนบ้างก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ส่วนเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปก็จะประมาณนี้เลย
しまうと何度も言ったはずです。
อยู่ที่ห้องพยาบาลสาวนั่นเองนะ
下がりなさい。
นี่ก็กลับบ้าน รวมๆแล้วถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวโมจิก็ชอบ skin นี้สุดเลย ส่วน skin ของบัตเตอร์ฟลายต้องขอโทษจริงๆนะ เนื่องจากมีสาม skin มันน้อยเกินนะ เดี๋ยวจะพยายามสะสม skin บัตเตอร์ฟลายแล้วก็จะรีบนำมาจัดอันดับให้ทุกคนดูนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้ก็เป็น skin ของ Dimension Breaker Nakroth นั่นเองนะ ก็จะเปลี่ยนคลิปป่านั่นเองนะ นี่ก็จะสวยงามประมาณนี้เลย ดูอลังการมากเลยสำหรับ skin นี้นะ
次元モンスターと
แล้วก็
俺たちの次元の力の源は同じなの。
การโจมตีธรรมดาก็จะประมาณนี้เลย ส่วน skill ที่หนึ่ง
まだわからない。
แบบนี้เลย โมจิพยายามฝึกเล่นนาคอสแล้วนะ แต่เล่นฟาร์มทีไรแบบเดินเกมไม่ได้เลย แต่ถ้าไม่ฟาร์มก็ไม่มี mana นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดู buff แดงกันว่า buff แดงจะสวยงามขนาดไหน นี่โมจิชอบ buff แดงมากๆเลย ดูแบบอลังการที่สุดเลยสำหรับคลิปป่านั่นเองนะ นี่ส่วน skill ที่สองเป็นการเคลื่อนที่นะ ชอบเอฟเฟกต์ตอนฟันแบบนี้มากและ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ulti ก็จะประมาณนี้เลยนะเป็นการยืน
余裕だ。
act แล้วก็จะมีอสูรออกมาตีนั่นเองนะ
アレス、
รวมๆแล้ว skin นี้ก็ถือว่าโอเคสวยงามมากๆเลยนะ
みんなやっちまえ。
ใครที่เป็น main นาคอสต่อไปห้ามพลาด skin นี้นะ นี่ดู ulti ดิโคตรสวยงามเลยอะ่ะ และถ้าวาร์ปก็จะเป็นการเรียกรถนี่ให้อสูรมาเป็นรถแล้วก็ขี่พุ่งทะลุมิตินั่นเองนะ
アレス。
แบบนี้เลย รวมๆแล้วเอฟเฟกต์ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ
あの女こんな数の次元モンスターも片付けられないの。
โอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเป็น skin ของเทวนาถนั่นเองสำหรับ skin ของเทวนาถ Dimension Breaker ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เอฟเฟกต์ skin เนี้ยโมจิชอบมากๆ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือรถถังฝั่งเราก็จะมีแมวขับนี่ก็จะยิงประมาณนี้เลย โมจิว่ามันสวยงามจริงๆนะ นี่ดูนี่
こんにちは。私は学院弓道部のテルアナ。
นี่สวยงามสุดๆไปเลย
趣味は弓道よ。
และ skill ที่หนึ่งของเทลเนี่ยก็จะนี่เป็นทรงผมสีเหลืองทองนั่นเองนะ ถือว่าสวยงามไปเลยเอฟเฟกต์สุดยอดจริงๆนะ ส่วนตัวโมจิก็ชอบนำ skin นี้ไปลง rank เหมือนกันนะ
いい気にならないで。
ใครที่เจอกันในเกมก็สามารถทักทายกันได้นะ และ ulti skin นี้ถือว่าสวยงามสุดๆไปเลย อลังการดีนะโมจิก็ชอบ นี่รวมๆแล้ว skin นี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับ skin ของ Dimension Breaker ของเทลนั่นเองนะ ส่วนเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปก็จะประมาณนี้เลยนะ ใครที่เป็น main ของเทวนะ skin นี้ห้ามพลาดเลยนะ และเมื่อป้อมที่สามของศัตรูแตกก็จะมีคลิปที่เปลี่ยนไปนี่นะ ก็จะเป็นน้องกลมๆนั่นเองนะ ถือโล่แล้วก็มีอาวุธ
今回の中間テストも一番だったわ。
อัน บึกบึน ประมาณนี้เลยนะ
簡単すぎ。
นี่ดูแตกต่างจากน้องรถถังเลย ก็จะประมาณนี้นะ รวมๆแล้วเอฟเฟกต์ต่างๆ ถือว่าสวยเลย เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลยนะ สำหรับสกินของ Violet Dimension Breaker ก็จะเป็นป้อมนั่นเองที่เปลี่ยนไปนะ ก็ถือว่าสวยงามเลย นี่ ใครที่เป็นเมนของ Violet สกินนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันนะ และการโจมตีธรรมดาก็จะประมาณนี้นะ นี่ส่วนสกิลที่หนึ่งเป็นการกลิ้งแล้วก็ยิงประมาณนี้เลย ส่วนตัวโมจิชอบทั้งหมดเลยนะ ทั้งสี่สกินเลย นี่ส่วนสกิลที่สองสกินนี้ก็สวยนะ เพราะมีกระต่ายออกมาทั้ง หน้าโมโหแล้วก็หน้าโกรธประมาณนี้เลยนะ ส่วน ulti ก็นี่เอฟเฟกต์ส่วนมากก็จะเป็นสีแดงสีขาว นี่รวมๆแล้วถือว่าสวยงามเลยนะ นี่ ulti ถือว่าโอเคเลย ส่วนเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปก็ จะประมาณนี้เลยนะ นี่ แล้วก็วาร์ปกลับบ้าน ถือว่าโอเคเลยใครที่ชื่นชอบสกินไหนก็อย่าลืมบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ส่วนตัวโมจิก็ชอบทั้งสี่สกินเหมือนกันเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะ
アレス、行くぞ。
私のことがバレてしまうと何度も言ったはずです。下がりなさい。